ก็ขอก้มกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านผู้ฟัง Happy Birthday เพื่อนๆน้อนน้อน number one number ตึง และมิตรรักแฟน Demon Legend อนิเมะดังจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรอยู่กับช่องชาวเดอะแก๊งไก่เอกเอกเอก ตอนนี้เราอ่ะมีเพจในการติดตามเกมแล้วนะ ใครที่เล่นเกมก็เข้ามาจอยกลุ่มเพจอยู่ใต้ลิงก์เพื่อนๆน้องๆครับทำไมผมถึงบอก Happy Birthday เหรอ เพราะวันที่ 31 นั้นเป็นวันเกิดของผมเองแหละ แล้วก็วันเกิดของผมก็อยากจะสุขสันต์วัน Happy Birthday กับเพื่อนๆ และน้อนๆ ด้วยล่ะ และช่องของเรานั้น The Gang ก็เข้าสู่ 3,365 ท่านกันแล้วปรบมือและเป่าเทียน วันนี้ผมจะมารีวิวตัวที่ damage AOE ของแท้ทายซิว่าผมจะมารีวิวใครใครเอ่ย ที่ผมจะมารีวิวนั้นเขาเป็นคนที่นิสัยชอบโกหก มักโยนความผิดให้กับคนรอบข้างเสมอ เพราะต้องการความเห็นใจ เขาคนนั้นก็คืออสูรข้างขึ้นที่ 4 ฮังเทงงู หรือ hakuten สายกัปตันนั่นเอง ขอบอกเลยว่าตัวนี้ meta ปัจจุบันแน่นอน ถ้าเพื่อนๆ ไม่รอตัว meta อนาคตอย่างมุซันโดมะ หรือโคคุชิโบโยรุอิจิ ผมบอกได้เลยว่าฮังเทงงูเป็น meta ปัจจุบันตึงแน่นอน damage AOE ของแท้ และผมจะมารีวิวสกิลฮังเทงงูเลเวล 100 เพราะว่าผมไม่มีปัญญาปั้นขึ้นถึง 200 นะ <laughs> และเราก็ลงตี arena ให้ดูจะๆเลยว่าเขาจะทำ damage AOE ได้ performance แค่ไหนไปรับชมพร้อมๆกันได้เลย โอเคครับ แล้วก็มีเป็นอีเวนต์เข้ามาใหม่นะ เป็นบริษัทนักฆ่าปีศาจก็จะมีให้เลือกเล่นหลายๆอย่างเลย อย่างเช่น diamond 100 นี่ชนะการท้าทาย 10 ครั้งก็จะได้เป็นอาวุธออกมานะ ก็สามารถเลือกได้ 3 ขั้น แล้วก็ภารกิจเติม ruby นี่จะไม่ได้แน่นอนถ้าไม่ใช่สายเติม VIP นะ แล้วก็ด้านบนก็สามารถเลือกได้ ถ้าครบ 1 แถวก็สามารถเลือกได้เลย ก็จะมีด้านบนมี 1 2 3 4 5 6 6 แถว ก็จะได้เป็น SR 50 เศษกันมาประกอบกันได้ ตรงนี้จะเป็นปาร์ตี้ทันจิโร่นะเพื่อนๆ ก็เข้ามากดรับเร่งความเร็วได้1ครั้ง ในเซบาสเตียนพ่อครัวเนี่ยก็จะมีให้เลือกเลยสินค้ามากมายเป็น super rare ที่อยากได้ก็มีพวก super rare 30K ที่เป็น artifact นะ แล้วก็เศษชิ้นส่วน artifact 50 เศษใช้ 20K แล้วก็จะมีตัวเลือกอสูรใช้ 30K และส่วนตรงนี้นะนักฆ่าแห่งแคมปัสที่ไม่ใช่ขนมแคมปัสนะจะเป็นอวตารที่สามารถใส่กับ killer แคมปัสที่ด้านบนที่จะเพิ่มค่า power พลังของเราได้นั่นเอง ตัวนี้เกมจับคู่เซนผมก็ผ่านถึงระดับขั้นสุดท้ายแล้วนะ นี่เรียงให้ดูเลยตั้งแต่ประตูที่ 1 นะ นี่ประตูที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เลยนะ เราก็จะได้เป็นอวตารกบศักดิ์สิทธิ์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเพิ่ม stack 6,700 HP บวกแล้วก็บวกเพิ่มเกราะ 1.7% นะถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนๆน้องๆจริงๆแหละเรามาดูกับข้อตกปลากันก่อนเลยก่อนที่ผมจะไปทำการรีวิวฮังเทงงูนะก็เข้ามาดูกับพวกจำพวกแบบจิปาถะก่อนละกันเพื่อที่จะไม่ให้มันดูน่าเบื่อเกินไปนะเพื่อนๆน้องๆก็เป็นใจผมเลยนะเนี่ยผมจะตกปลาให้ดูเลยว่าจะได้ปลาวาฬเพชฌฆาตไหมคือพี่อยากจะได้เปอร์เซ็นต์การปลาวาฬเพชฌฆาตเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์การปิดกั้นเปอร์เซ็นต์การปิดกั้นนี่ขยายความคือการบล็อกนะก็คือตอนนี้พี่มีปลาวาฬเพชฌฆาตอยู่ที่75เซนติเมตรในความยาวของเขาตกให้ได้200เซนติเมตรเลยจะได้มีความเปอร์เซ็นต์การบล็อกเพิ่มขึ้นโอเคไม่ได้แล้วออกมาไปฟาร์มไข่มุกกันเลยผมก็จะกดไปที่เขตภาคภูมิที่8ละกันก็เป็นเลข8ส่วนตัวเนี่ยไข่มุกสีม่วงที่มีใบไม้ออกมาเนี่ยจะมีผู้ครอบครองอยู่ที่400ไข่มุกที่เราจะได้ผลผลิตเยอะ ส่วนไข่มุกตัวนี้จะอยู่ที่300ผลผลิตก็จะน้อยลงมาหน่อย100แล้วก็ตัวนี้จะเป็น200นะระดับธรรมดา ตัวนี้ไม่มีครอบครองก็โจมตีไปเลยละกันก็ครอบครองเป็นไข่มุกแบบระดับสีม่วงตัวนี้400เลย โอเคอย่าเพิ่งมาตีผมละกันนะก็จะมีเกราะป้องกันโปรเทคอยู่ที่1ชั่วโมงโอเคละกันนะก็เวลาที่เหลือประมาณ4ชั่วโมงในการครอบครอง อย่าเพิ่งมาตีผมนะทุกคน <laughs> เอาเลยอย่าเพิ่งมาตีผมละกันผมบอกเลยก่อนจะมารับชมให้ใจฟูนั้นมาดูที่ตู้ปลาผมก่อน <laughs> นี่ผมเลี้ยงปลาด้วยนะมีทั้งปลาวาฬเพชฌฆาตปลาฉลามชะนาคปลาคัสแล้วก็ปลาหมอสี flower horns โอเคครับแล้วก็มาเข้ากับการรีวิว skill ของฮังเทงงูกันเลยว่า skill เขานั้นจะโดดเด่นเฉพาะด้านแค่ไหนนะจะโจมตีระดับ LE ได้แบบดีเลยหรือเปล่าเราจะมาทำการ test skill รีวิว skill กันนะในพจนานุกรมเนี่ยก็เป็น book ของตัวละคร hakuten SSR ตอนนี้ผมจะ รีวิวเป็น skill ดาวส้มนะหรือว่าดาวแดงเพื่อนน้องกรูเอานะก็จะเป็นค่าพลังโจมตี 72.11K ก็ประมาณ 72,000 HP อยู่ที่ 966.59 ประมาณ 900,000 เลยHP ประมาณ 960,000 แล้วก็เกาะอยู่ที่ 2,615 ก็เกาะเยอะเลยความเร็วอยู่ที่ 1,338 ส่วนค่าทักษะอื่นๆเปอร์เซ็นต์อื่นๆก็ยังไม่มีจะมีแต่เฉพาะเปอร์เซ็นต์ควบคุมภูมิคุ้มกัน 30% คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับอาคาสะสายนักล่า1ดาวส้มพลัง damage เขาจะอยู่ที่ 47K ฮังเทงงูเนี่ยจะเยอะกว่า 25 damage ส่วน HP ของอาคาสะอยู่ที่ 1M จะเยอะกว่าฮังเทงงู 40,000K HP เกาะของอาคาสะอยู่ที่ 641 เยอะกว่าฮังเทงงู 26 หน่วย ส่วนความเร็วของอากาศะเนี่ยค่า status 1,308 จะน้อยกว่าฮังเทงงูประมาณ 30 หน่วยเลย คือสรุปแล้วคือฮังเทงงูเป็นตัวเปิดสายความเร็ว นั่นเองนะครับเพื่อนและน้องๆ ตอนนี้เรามาดูกับ skin ชุดของฮังเทงงูกันเลย ก็จะมีเพิ่มค่าความเร็วด้วยนะ ความเร็ว 50 หน่วย แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 10% จะเป็น skin เทพเจ้าสายฟ้าที่เหมือนเซนเซย่าเลยนะ <laughs> สมัยดูตอนสมัยเรียนเลยเซนเซย่าเฮ้ย เราเข้ามาดูกับ skill แรกกันก่อนเลย skill ultimate ศิลปะอสูรโลหิตเสียงร้องอันบ้าคลั่งแห่ง Thunder Dash ฮังเทงงูจะสร้างความเสียหาย 185% ของ Attack ไปยังเป้าหมายแบบสุ่ม 4 เป้าหมาย และติดตั้งเครื่องหมายแห่งความเกลียดชังให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา 3 turn เครื่องหมายแห่งความเกลียดชังเนี่ยทุกครั้งที่พันธมิตรมีการกระทำเครื่องหมายแห่งความเกลียดชัง รวมถึงการโจมตีปกติหรือความโกรธจะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับฮันเทงงูเอง 5% และความเสียหายศักดิ์สิทธิ์ 20% เป็นเวลา 3 turn เอฟเฟกต์จะเพิ่มขึ้นเป็น 200% เลยทีเดียว หากเป็นการโจมตีสวนกลับหรือติดตามการโจมตีผมบอกได้เลยว่าฮันเทนงูเป็นตัวที่แก้ทาง comp สาย counter attack ได้แบบมีประสิทธิภาพ อย่างเช่นเรนโงคุชินจูโร่อิโนสุเกะโอบาไนงูขาวเจอใน arena ตึงมือแน่นอน passive ติดตัว Entity ที่แข็งแกร่งที่สุดเพิ่มการโจมตี 40% HP 30% และภูมิคุ้มกัน 30% เป็นฮังเทงงูที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง แถมยังมีเลือดเพิ่มขึ้น และภูมิคุ้มกันที่สามารถกัน debuff ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย passive ติดตัวพลังแห่งความเกลียดชัง เมื่อเริ่มการแข่งขันเพิ่มความเร็วของฮังเทงงูเอง 100 เป็นเวลา 1 turn เมื่อศัตรูโจมตีปกติหรือความโกรธฮังเทงงูมีโอกาส 35% ที่จะตอบโต้ด้วยการโจมตีปกติ และมีโอกาส 50% ที่จะใช้งานเวทมนต์มังกรไม้ โอกาสการโจมตีตอบโต้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนพันธมิตรที่ถูกโจมตี เป็นตัวที่ comp ที่สายเคาน์เตอร์โจมตีเข้ามาเขาก็จะโจมตีโต้ตอบกลับไปอีก skill โจมตีศิลปะอสูรโลหิตเสียงร้องอันบ้าคลั่งแห่ง Thunder Days การโจมตีปกติจะกลายเป็นการโจมตีแถวหลังสร้างความเสียหาย 150% ของ Attack ด้วยการลดพลังงาน 10 หน่วย และมีโอกาส 50% ที่จะเปิดใช้งานเวทมนต์มังกรไม้ เวทมนต์มังกรไม้นั้นจะสร้างความเสียหาย 150% ของ Attack และลดพลังงานของศัตรูลงทั้งหมด 15 หน่วย ถือเป็นตัวที่ลดพลังงานก่อกวนและยังสร้าง damage ให้กับศัตรูได้อีกด้วยเป็นตัวที่ตึงทีเดียวเลยนะ ถ้าเจอใน arena กับเขาเนี่ยก็จบกับการรีวิว skill เป็นที่เรียบร้อย ก็ตอนนี้ผมก็จะล็อกเลยละกัน <laughs> ล็อกไม่ได้ลืมไปว่าเป็นดาวส้มในการอ่าน พจนานุกรมนั่นเองไม่ใช่ตัวของเราเอง <laughs> ไม่ใช่แล้วเอาละผมจะมาทำการทดลอง hakuten เลเวล105 ดาวเหลืองให้ดูนะก็พลัง damage รวมที่ 281,000K ก็ประมาณนี้เลยนะเราจะมาดูกับอาวุธกันอาวุธก็ประมาณ ส้มๆเหลืองๆอ่ะส้ม5ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะรองเท้าก็ประมาณรองเท้าแดง1ดาวเหลือง <laughs> เอาล่ะจะมาลอง test skill กันเลยกับ arena ฟังไม่ผิด arena แน่นอนมาเลยนะครับผมเราจะมาสู้กับ arena กันว่าเขาจะตึงมือแค่ไหนเมื่อเจอกันใน arena นะผมขอดูก่อนละกัน คุณเตเต้นะจ๊ะ <laughs> เอาล่ะครับผมพลังคุณเตเต้เขาอยู่ที่ประมาณ5ล้านจุด60 M เลยของผมอยู่ที่ 2M ผมขอเพิ่มธรรมโยะเลยละกันเพิ่มลงไปแท้งให้ดูก่อน เขามาดูกันว่าคุณเตเต้นะจ๊ะเนี่ยเขาจะตึงมือกับผมหรือเปล่านะ ก็เบาๆหน่อยนะครับผมขออนุญาตตีนะครับผมก็ขออนุญาตเจ้าของคุณเต้เต้ตีก่อนนะ ให้เขาตีก่อนเลยแล้วผมก็เอาฮันเทงูไว้ด้านหลังนะเพื่อกันการโจมตีด้านหน้านั่นเองเอาล่ะเขาโจมตีมาด้วยเรงโงคุก่อนเลยแล้วก็โจมตีเข้ามาเรื่อยๆของเราก็โต้ตอบกลับด้วยเวทมนต์แถวหลังนะ3ตัว ที่เป็น skill โจมตีนั่นเองเนี่ยโจมตีไปแล้ว เอาละเซนิสึหลับเขาตีมานะติด stun แบบนี้ สงสัยผมจะทำอะไรไม่ได้นะ damage ของคุณเตเต้เนี่ยรู้สึกว่าจะเหลือล้นเหลือเกินนะ แล้วเขาก็ฮิวกันเข้ามา โอเค โจมตีด้วยเรนโงคุคือเลือดค่าเลือดตัวเองแล้วก็ทันจูโร่ท่าไฟปราณวารีไฟเพลิงเฮ้ยนี่แล้วโดนโจมตีสงสัยผมคงจะไม่ได้เล่นแล้วเกมเนี่ย stun อย่างเดียวเลยเส้นหลับนี่ก็ stun ไม่เลิกเหมือนกันนะ คือเขาเส้นหลับเมื่อเขาโจมตีเขาจะได้พลังงานกลับคืนมาคือพลังงานในการ ultimate skill อีกทีนึงแล้วดูผมก็โดน stun แบบรัวๆไม่ได้ขยับอะไรเลยนะกับด้านหลังเนี่ยโอเคผมยอมแล้วคุณเต้เต้ผมยอมแล้วกันให้เขาโจมตีไป ให้เซนดับเขาโจมตีไป ก็ผมยอมแบบไม่ กดข้ามด้วย เอาสิศักดิ์ศรีลูกชายไม่กดข้าม ตีมาสิครับทันจูโร่โอ้ยเผาไหม้อย่างรุนแรงเอาละได้แล้ว skill แล้วโอ้ เข้าไป 183,000อย่างรุนแรงเลยทีเดียว เอาละคุณเต้เต้เขานะจ๊ะก็ win ไปแล้ว ผม refresh แบบขอแบบ น้อยๆแล้วกัน damage อะ มีแต่ตัวเลเวล250นี่ก็อาคาสะ250ยืนเดียวๆเลย <laughs> เดียวๆก็แห้งได้นะผมเนี่ยไม่ใช่เขานะ ทันจูโร่โอเคนี่เดี่ยวเกินไปเดี๋ยวไม่ได้ใช้ skill ใครดีเนี่ยคุณบ่าวไม่แคร์นี่ก็ damage เยอะเหลือเกินนะผมขออนุญาต refresh ก่อนละกันกูมันกากโอ้โหชื่อ เอาคนอื่นได้ไหมเนี่ยนี่คนไทยเฟยเอ้ยคนนี้ผมขออนุญาตตีนะครับผมคุณคนไทยเฟย ก็พลังเขาอยู่ที่3ล้านนะมีเซนหลับอีกแล้วด้วยก็มาดูจะติด stun อีกหรือเปล่าก็มาดูกันนะครับเพื่อนๆคือดูจากแบบรูปการของทีมของคุณคนไทยเฟยเนี่ยถ้าผมจัดทีมให้ใหม่นะทีมเขายังขาดชิโนบุอยู่สายฮิลตัวเดียวก็โรงวัวและแต่ดูจากรูปแบบทีมยังขาดฮิลและเอาอาคาสะมายืนหน้าแทนลุงตูบเนี่ยจะดีแต่ถ้าให้ผมเดาความคิดไอเดียของคุณคนไทยเฟยเนี่ยน่าจะเอาลุงซาคอนจิหน้ากากแดงน้ำออกแค่เอามายืนเด้งหน้าเฉยๆและท่านเทนเงินเนี่ยไม่ใช่เสียงด้วยอาจจะยังรอปั้นลูกรักอยู่นั่นเองเอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการตี skill เข้าไปที่เรียบร้อยนะ skill ปกติ3ตัวนะก็โดนพลังโจมตีของคุณคนไทยเฟยเนี่ยเข้ามาแบบรัวๆเลยทีเดียวก็โดนติดลด damage จากฝั่งเซนรับเข้าไปแล้วก็มีการติด stun เอาล่ะได้ skill แล้ว ultimate skill 158,000 แล้วก็ได้พลังการโจมตีเข้ามาเป็นเพิ่มภูมิคุ้มกัน 5% แล้วก็ความเสียหายศักดิ์สิทธิ์ 20% ก็จะมีความเคลื่อนหมายเกลียดชังเนี่ยให้กับพันธมิตรทุกตัวที่เป็นแบบนี้แหละนะเครื่องหมายที่เป็นสีทองที่เป็นแบบนี้เป็นภาษาเลยแล้วเจ้าเครื่องหมายความเกลียดชังก็จะหายไปแล้วเราจะได้ภูมิคุ้มกัน 5% แล้วก็ความเสียหายศักดิ์สิทธิ์เพิ่มอีก 20% เป็นเวลา3 turn ให้กับพันธมิตรหมู่ด้วยนี่สีเขียวพอถึง turn เราก็จะเป็น buff ขึ้นมาสีเขียวด้านบนนี่เลยที่เรามีเจอกันเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมกับ skill แล้วก็ buff ของฮันเทงงูนั่นเองอันนี้โต้กลับรับเป็นพลังเวทมนต์มังกรไม้พลัง damage 130,000 เลยทีเดียวส่วนของคุณคนไทยเฟยเนี่ยเขาจะมีตัวเลเวลอยู่ที่112 146 123อาคาสะ115แล้วก็กิยูอยู่ที่120เลเวลแล้วก็เซนรับเลเวล143นะส่วนตัวฮังเทงูผมเนี่ยอยู่ที่เลเวล100นะแล้วก็จะมา test skill ดูว่าสามารถล้มคุณคนไทยเฟยได้ไหมส่วนทีมของผมก็จะมีชิโนบุในการ heal แล้วก็อสูรเกโกะในการเพิ่มโล่แล้วก็ธรรมโยะในการเพิ่มเกราะให้กับทีมแล้วก็เป็นสายถึกแท้งเลยทีเดียวเพื่อที่จะให้ตัวของฮังเทงูนั้นยืนอยู่รอดในการใช้ skill ultimate นั่นเองนะเนี่ยเขาก็จะมีติดท่าที่เป็นรูปสีทองตรงนี้ขึ้นแล้วก็โจมตีโต้กลับแต่ถ้าเป็นฮันเทนงูนะมายืนแถวหน้าแทนนะตัวของเรโงคุเนี่ยเขาก็จะตีเคาน์เตอร์กลับอย่างต่อเนื่องเหมือนกันและเจ้าตัวของฮันเทนงูถ้ายืนด้านหน้าโดนโจมตีกลับเขาก็สวนกลับด้วยท่าเวทมนต์มังกรไม้อีกเช่นเดียวกันคือแบบสวนไปสวนมาสวนกลับอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเรโงคุเนี่ยเขาจะโจมตีแค่เฉพาะแถวหน้าแต่ของตัวของฮังเทงงูเนี่ยเขาก็จะตีศัตรูทั้งหมดด้วยเวทมนต์มังกรไม้นั่นเองแล้วเขาก็จะมีเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเพื่อนด้วยร่วมทีมแล้วนี้เราจะมาสู้กับอาคาสะเลเวล115 กันนะครับผมเขาก็มีการฮิลขึ้นมาเราจะสู้กับอาคาสะได้ไหมนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว skill LE สามารถสู้ได้ไหม อาคาสะโดน damage 21,000 เข้าไปแล้วแล้วก็เกโกะเพิ่มโล่เข้ามาอีกทีนึงอาคาสะโดนจวกยับเลยนะตอนนี้ก็ทนมือรับเท้ากับอาคาสะไปอยู่นะมีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่แล้วอีกทีนึง กับอาคาสะเลเวล115ก็โจมตีกันอยู่โจมตีสวนกลับโดน damage ขึ้นกระแทกสะท้อนเข้าไปแล้วก็คุณป้าธรรมโย ลดพลังงานของศัตรูโดนโจมตีสวนกลับ ultimate skill ของฮันเทงู 31,000K แล้วก็เกโกะเพิ่มโล่อีกทีหนึ่ง อยู่ที่ 121,000 พลัง damage โดนสะท้อนขึ้นอัดกระแทกที่ผมเกือบไปหมดเหมือนกันเลยนะถ้าคุณคนไทยเฟยเนี่ยเอาอาคาสะมายืนไว้ด้านหน้าผมว่าทีมผมคงไม่ยืนอยู่ณจุดนี้แน่นอนต้องขอขอบคุณคุณคนไทยเฟยด้วยนะเอาละครับผมเพื่อนๆและน้องๆตอนนี้ผมก็ได้ทำการรีวิว skill ของฮันเทนงูอสูรข้าขึ้นที่4สายกัปตันเป็นที่เรียบร้อยโดยรวมแล้วเพื่อนๆน้องๆว่าอย่างไรกับ skill ของฮันเทนงูก็คอมเมนต์พูดคุยกันครับผมชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติ๊กตอกติ๊กตอกเพื่อที่จะไม่พลาดกับเกม Demon Legend ดาบพิฆาตอสูรขอสคริปต์ก่อนจะจากกันไปละกัน Happy Birthday to you แล้วพบกันใหม่ชาวเดอะแก๊งไก่เอกเอกเอก See you again thank you for watching.